เจลคิ้วตั้งอุ้ยตอนนี้กำลังฮิตเลย ขอลองหน่อยแล้วกัน อุ้ยน่าใช้ ทำยังไงเนี่ยไม่เคยปัด
อ๋อทำไมลูกค้ามาแกะของลองแบบนั้นล่ะ
ไม่เอาหรอก ซื้อไปก็ใช้ไม่เป็น
เฮ้ย ใครมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย แกะใช้แล้วด้วยนี่ ป้านกคะ
โดนแกะเหรอ
แกะไม่พอค่ะ ลองอีกต่างหาก หนูเห็นลูกค้าไปวางไว้ตรงนู้นนะคะ
อ๋อ อันนี้น่ะเหรอคะ นิวเห็นตอนเขาแกะอยู่นะคะป้านกแต่นิวไม่กล้าบอกเขาอะ
นิว เห็นแล้วทำไมนิวไม่บอกของในร้านนะ ต้องช่วยกันดูแล แบบเนี้ยป้าก็เสียหายแล้วก็ขาดทุน อ่ะพี่หมวย ถ้าลูกค้าอยากลองก็ไปทำเป็นตัว test ซะ ปล่อยให้ป้า ช้ำอยู่คนเดียวแล้วกัน
สวัสดีค่ะถามได้นะคะ
สวัสดีครับ มีกาแฟขายไหมครับผม
มีค่ะ อันนี้กาแฟนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนคะ
เอาแบบมีคอลลาเจนด้วยนะครับ
ถ้าเป็นคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้เลยค่ะลูกค้า
นั้นเอาแบบนี้นะครับ
ได้ค่ะ เอาห่อหนึ่งนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทค่ะลูกค้า
เฮ้ย มีตังค์แค่ร้อยเดียวลดให้ได้ไหมนี่จะไปสมัยแฟนครับ
อุ้ยโรแมนติกจังเลย งั้นลดให้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้มีเท่าไหร่คะ
มีร้อยเดียวเองครับ ลดให้ได้ไหมครับ
นี่ค่ะ ขอให้แฟนชอบนะคะ
ขอบคุณนะครับที่ลดให้นะ คนสวยที่ใจดีครับ
สวัสดีค่ะเจ พี่พอลล่าอยู่ไหมคะ
พี่พรทำงานอยู่ค่ะ เดี๋ยวเจเรียกให้ค่ะ พี่พร
ค่ะเจ๊เอ้าน้ำพริกมาได้ไงเนี่ย
เอื้อยเอาเงินมายืมแน่บ่มีเงินใส่จักบาทเลย
เอาคือว่ามึงนี่ผัวฝรั่งด้วยคักด้วยแน่แท้คือสิบ่มีเงิน
โอ้ยมันหนีเมื่อบ้านมันแล้วบ่ถิ่มเงินไปจักบาท
เฮ้ยนั่นล่ะกูบอกแล้วมา มาเฮ็ดงานน้ำเอื้อยนี่เติมของน้ำเอื้อยนี่เห็นบ่
นี่น้องสาวพี่พรเหรอจ๊ะ มาสิจ๊ะมาทำงานด้วยกันเพราะตอนนี้เจ๊กำลังอยากได้คนพอดีเลย
โอ้ยข่อยบ่เฮ็ดดอก เมื่อยก็เมื่อย เกิดมาบ่เคยเฮ็ดงานจักเทื่อมีผัวก็มีแต่ผัวเลี้ยง
เอามีอยู่พันเดียวนี่ละไปหาทำการทำงานเลยอย่าไปหานางกินนอนกินอยู่ซื่อ
เจ๊สวัสดีค่ะ พี่พรไม่อยู่เหรอคะ
อ๋อพี่พรล้างห้องน้ำอยู่จ้ะให้เจ๊ตามให้ไหม
อ๋อไม่ต้องค่ะ มาช้อปปิ้งเฉยๆ คิดเงินเลยค่ะเจ๊
ค่ะ
ลงบัญชีพี่พรนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ พี่พรมารับเงินเดือนจ้า
ๆขอบคุณค่ะเจ๊ เอ้าทำไมเงินพี่เหลือแค่นี้คะ
ก็น้องสาวพี่พรมาเอาของในร้านนะคะ แล้วก็บอกให้ลงบัญชีพี่พรไว้ รวมทั้งหมดก็แปดพันกว่าบาท
ฮะ น้ำพริก อีเมียฝรั่งแตง
เอ้ยข่อยสิลงไปอยู่พัทยาละเด้อ
สิไปอิหยังอีกคือไปอยู่เหตุการณ์เหตุงานอยู่บ้านเฮานี่
โอ้ยข่อยเด็กฝรั่งไม่เลยจ้า บอกเลยว่าคนนี้รอรวยอีกอย่างนะ เด็ดจ้า
เออเออไปไปไปเสียดยังก็เฮ็ดไป ตัวไผตัวมันใหญ่แล้ว
เอ้ยหมอฝรั่งมันถิ่มข่อยอีกแล้วเอ้ยมีเงินให้ข่อยยืมบ่ข่อยบ่มีเงินกินข้าวจักบาทเลย
โอ้ยอีเมียฝรั่งแต่งกูว่าละตัวไปหาอีกสิบคนไป โอ๊ยโอ๊ย ทำไมฉันใส่ไม่ได้ในสัปดาห์ที่แล้วฉันยังใส่ได้อยู่เลย โอ้ย ทำไมอ้วนอย่างนี้แม่ค้ามีอะไรที่กินแล้วหุ่นดีบ้างไหมฉันอยากสวยน่ะใส่เสื้อผ้าตัวไหนก็คับไปหมดเลย
อ๋อ มีค่ะ แล้วลูกค้าชอบทานกาแฟไหมคะ
กาแฟเหรอชอบกินทุกวันเลยเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลย
แนะนำเป็นกาแฟตัวนี้เลยค่ะ
งั้นเอามาสองห่อเลย แม่ค้า
โห ลูกค้าผอมลงมากเลยนะคะ หุ่นดีมากเลย
ไม่ผอมได้ไงล่ะฉันเข้าห้องน้ำทั้งวันเลย
ฮะ สองห่อใหญ่เหลือสองซองนี่เหรอคะ ลูกค้ากินไปวันละกี่ซอง
ก็วันละสามซองไงเช้าเที่ยงเย็น
โอ้ย my god เขาให้กินวันละหนึ่งซองค่ะ อยากสวยต้องใจเย็นนะคะ ลูกค้า
อยู่ต่างจังหวัดแต่อยากได้ของไปขายเรามีบริการจัดส่งด้วยนะคะ จะมีพนักงานจัดของตามที่ลูกค้าออเดอร์มา เสร็จแล้วก็จะสรุปบิลให้ลูกค้า พอลูกค้าโอนเราก็แพ็คจัดส่งให้เลยค่ะ น้องพนักงานแพ็คจัดส่งให้อย่างดี สินค้าถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยไม่เสียหายแน่นอน ค่าส่งก็ไม่แพงคิดตามจริงไม่บวกเพิ่ม ใช้เวลาในการจัดส่ง สองถึงสี่ วันแล้วแต่พื้นที่ค่ะ สนใจครีมซองเครื่องสำอางไปขายทักมาได้เลยนะ
ร้านนี้แหละร้านนี้แหละหนูเห็นในโทรศัพท์ของเยอะมาก
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
ป้าหนูไปดูลิปสติกก่อนนะ
ครับ
ป้าเหรอ ตังเมื่อกี้หนูได้ยินเหมือนแม่ไหมลูก
ได้ยินค่ะ
หนูทาสีนี้สวยไหมป้า
น่ารักมากเลย
งั้นหนูขอสองอันนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย cushion อันนี้ cushion ก็หมด อุ๊ยแป้ง อันนี้ก็หมด โลชั่นอันนี้หนูเอาสองสูตรได้ไหมป้า
อยากได้อะไรหยิบเลย เดี๋ยวป๋าจ่ายให้
ป๋าใจปั้มซะด้วย
อันนี้ของหนูเปิดหรือเปล่า
ใช่ป้าหนูลืมเลยนะเนี่ย
เอ้ยเด็กขี้ลืม
ว้ายตายแก่แล้วยังไม่เจียมมาหลอกเด็ก
อุ๊ย มีกันแดดดีเซ่เดฟูกุด้วย งั้นหนูเอาสี่ซองเลยนะป้าจะไปเผื่อเพื่อนที่โรงเรียนด้วย
เอาเลยครับ
น้องตังหนูต้องตั้งใจเรียนนะลูกอย่ามีแฟนเด็ดขาดนะ
ค่ะแม่
พ่อกับลูกอยู่ไหนกันเนี่ย
สวัสดีค่ะลูกค้า
ป๊าพาลูกมาเลือกของอะไรนานขนาดนั้น แม่นั่งรอจนหิวข้าวแล้วเนี่ย โลชั่นซื้ออะไรตั้งสองขวดนี่ป๊าลิปสตงลิปสติกให้ลูกทาทำไม cushion อะไรเนี่ย เอาไปเก็บให้หมดเลยป๊าไม่มีอะไรจำเป็นเลยสักอย่าง
แม่
ให้พาลูกไปซื้อของทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีชอบตามใจลูกตลอด
แม่หนูขอซื้อกันแดดไดฟูกุได้ไหม
เป็นเด็กเป็นเล็กจะหัดทาทำไมมันไม่จำเป็น
แต่กันแดดมันจำเป็นนะแม่เพื่อนหนูใช้กันทุกคนเลย นะแม่หนูไปโรงเรียนตากแดดทุกวันอยากทากันแดด
ซื้อให้ลูกเถอะกันแดดมันจำเป็นจริงๆ
อืมอืมก็ได้
ว้ายตายแล้วเขาเป็นพ่อลูกกัน คิดอะไรแบบนั้นเนี่ย
ตัวเองอยากได้สีอะไรเรียกเลย
มิทีน
ครับแม่
แม่อยากได้ลิปมันไปเลือกลิปมันช่วยแม่หน่อย
ครับครับ
พี่มิทีน
อะไรมะเมียว
มาเลือกสีปัดแก้มช่วยหน่อยสิ ไม่รู้จะเอาสีอะไร
เลือกเองไม่เป็นหรือไงแค่ที่ปัดแก้ม
ขนาดแม่ยังเลือกลิปมันเองไม่เป็นเลย
ก็ฉันอยากให้ลูกชายฉันช่วยเลือกเมื่อก่อนลูกชายฉันช่วยเลือกประจำ
หนูก็อยากให้สามีหนูช่วยเลือกเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยเรียก
คิดเงินค่ะ
ของคุณแม่หกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ฮะทำไมของแม่แพงจัง
ฉันใช้น้ำหอมมาดามฟินจ้ะ ลูกจ่ายตังค์สิลูก
นะครับ
ไม่ได้ของแพงขนาดนี้หาเงินเองหรือไง
เงินลูกชายฉันฉันให้ลูกชายฉันจ่ายให้เธอมีปัญหาอะไร
ฉันเป็นเมียไงฉันหาช่วยกันถ้าเธออยากซื้อให้แม่เธอก็กลับไปอยู่กับแม่เธอเลย
แม่กับเมียแกจะเลือกใคร
อันนี้มันแพงไปดูอันถูกดีกว่าเนี่ย
ถ้าไม่ใช่มาดามฟินฉันไม่เอา
ก็แล้วแต่ค่ะไป
ไอ้ลูกนี้ละคุณ
ไบโอทิเมนต์ทำไมถูกจังเลยวันเนี้ยซื้อสามซองก็คุ้มนะเนี่ยใช้ได้เป็นอาทิตย์หนึ่งเลย เฮ้ยฝุ่นเยอะจังเลย ปัดฝุ่นก่อน
พี่หมวย
อะไร
ทำเขาแบบนี้ได้ยังไง
เขาไหน
เขาทรีทเมนต์ไบโอนี่ไง พี่หมวยไปโยนคุณเขาแรงแบบนี้ คุณเขาจะบอบช้ำ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ลูกๆอย่าให้เห็นอีกนะว่าโยนนะ
เกินไป
หักเงินเดือนเลย
นี่ไงโรแลนนูทูล่า Hair Vitamin Booster มีทั้งหมดสองสีลูกค้าสั่งเอาหมดเลยสิคะรออะไร
พี่หมวย ทำไมถึงไม่มีความนอบน้อมถ่อมตนต่อน้องเลย โยนน้องแรงแบบนี้ได้ยังไง ถ้าน้องบอบช้ำหรือเป็นอะไรไปอ่ะใครจะอยากรับน้องไปดูแล เจ็บไหมลูก
ต่อไปไม่ปั่นแล้วฝุ่นอ่ะเดี๋ยวมันเจ็บ เดี๋ยวไม่มีใครเอามันไปดูแล อันนี้ก็เหมือนกัน เหนื่อย
สวัสดีค่ะเจ๊แนะนำสินค้าตัวนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหมคะ
ค่ะอยากได้สินค้าตัวไหนคะ
อาเจ๊สวัสดีค่ะหนูเป็นเซลล์ใหม่นะคะวันนี้จะมาเสนอสินค้าค่ะโทษนะคะพี่มาซื้อของที่นี่เป็นประจำเหรอคะ
ใช่ค่ะเจ๊ที่นี่ทั้งสวยและใจดีช่วยแนะนำสินค้าให้พี่ดีมาก
เจ๊ก็น่าจะใจดีจริงๆนะคะดูแม่บ้านเขาสินั่งเล่นโทรศัพท์เฉยเลยเจ๊ก็ไม่ว่าอะไรเลย
คิดเงินเลยค่ะเจ๊
ขอตัวกลับก่อนนะคะเจ๊เดี๋ยววันหลังมาใหม่นะคะ
น้ำพริกหน้าบ้านเลอะเอาไม้ถูมาถูนะเดี๋ยวเจ๊จะออกไปข้างนอก
ได้ค่ะเจ๊
ฮะ
คนนั้น
คนนั้นคือเจ๊เหรอสองอันสามร้อยเก้าสิบพอดีเท่าไหร่คะ
สามร้อยเก้าสิบค่ะ
สแกนนะคะเรียบร้อยค่ะ
ขอดูสลิปหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่ะพี่ยังดูไม่ชัดเลย
นี่ค่ะ โอเคนะคะ ของฟรี ง่ายขนาดนี้เอาเป็นพันไปเลย คิดเงินค่ะ
ทั้งหมด หนึ่งพัน ค่ะจะจ่ายเป็นเงินสดหรือจะสแกนคะ
สแกนค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งพัน บาท
แต่งรูปเก่งนะ
แต่งรูปอะไรคะ
ก็รูปนี่ไงสลิปปลอม อย่าคิดว่าเจไม่รู้นะ
อุ้ยหนูขอโทษค่ะ อย่าจับหนูเลยนะคะ ถ้าหนูโดนจับลูกหนูจะอยู่กับใคร
งั้นก็จ่ายเงินของที่เอาไปเมื่อเช้ามา แล้วก็อย่ามาเหยียบที่นี่อีก
มีคนถามว่าใช้ศรีจันทร์มอยเจอไรเซอร์แล้วต้องทากันแดดด้วยไหม คำตอบคือต้องทาค่ะ เพราะศรีจันทร์ไม่มีส่วนผสมของกันแดด เขาไม่สามารถกันแดดได้นะทุกคน เขาเป็นมอยเจอไรเซอร์เนื้อบางเบา จะใช้คู่กับกันแดดตัวไหนก็ได้ค่ะ แต่เราแนะนำให้ใช้คู่กับกันแดด เค เอ เพราะว่าตัวนี้เป็นกันแดดเนื้อบางเบามาก ผิวมันเป็นสิวง่ายก็ใช้ได้ ไม่วอกไม่ลอย เพราะตัวนี้เขาไม่แต่งสีค่ะ มีทั้งแบบหลอดและแบบซอง ใช้คู่กันกับศรีจันทร์สบายผิวมาก
โอ๊ย แกจะรีบไปไหนเนี่ยนิวเดินช้าๆหน่อยก็ได้
จะช้าได้ไงพี่หมวย จะรีบเอาศรีจันทร์เจลครีมไปส่งให้ลูกค้าออเดอร์เยอะมากเลย ยิ่งถ้าสั่งซื้อในวิดีโอนี้นะ ปกติกล่องละ สองร้อยสิบ บาท เหลือแค่กล่องละ หนึ่งร้อยแปดสิบ จัดส่งฟรีอีก
ทำไมมันถูกจังนิว
เอาก็ตอนนี้อยู่ในแคมเปญ เก้าจุดเก้า TikTok Shop ไงพี่หมวย เดี๋ยวรีบไปส่งให้ลูกค้าก่อนนะ
นี่ค่ะ
ยี่สิบบาททอนสี่ร้อยแปดสิบนะคะ
สาม สี่
อันนี้แปดสิบนะเหลืออีกสี่ร้อย
เจ๊คะมีตัวนี้ไหมคะ
มีค่ะ อยู่ตรงนู้นค่ะ
เจ๊หยิบให้หน่อยได้ไหมคะ เมื่อกี้หาไม่เจอ
อ๋อ ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะ ห้าสิบเก้าบาทค่ะ
เจ๊ทอนอันเดิมสี่ร้อยมาก่อนค่ะ จะได้ไม่งง
เมื่อกี้ได้ไปเท่าไหร่แล้วคะ
ได้แค่แปดสิบค่ะ
นี่ค่ะสี่ร้อย
นี่ค่ะหกสิบบาทไม่ต้องทอนนะคะ ไม่ต้องใส่ถุงด้วย สวัสดีค่ะเจ๊ วันนี้พาลูกสาวมาซื้อของค่ะ
ค่ะ เชิญเลือกเลยค่ะ
โหร้านเจ๊หอมจัง
พื้นก็สะอาดด้วยนะคะเจ๊
อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะ พอดีแม่บ้านเขาทำสะอาดมากเลยค่ะ
อู้หูของก็เยอะ
ราคาก็ถูกด้วย
หวีน่ารักจังเลย ไปเห็นที่อื่นก็มีนะคะ แต่มันไม่น่าซื้อเหมือนของเจ๊ค่ะ
อุ๊ยยางมัดผมร้านเจ๊มีแต่สีสวยจังเลย
อืม ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
อืม เจ๊พอดีว่าอย่ารบกวนเจ๊นิดนึงค่ะ
อ๋อ อะไรเหรอคะ
ว่าจะรบกวนให้เจ๊ช่วยโอนเงินให้หน่อยค่ะหนึ่งพันไม่ได้ให้โอนให้ฟรีๆนะคะ มีค่าเสียเวลาให้ด้วยค่ะ
โอนเรียบร้อยค่ะ
นี่ค่ะหนึ่งพันบาทแล้วก็ค่าเสียเวลาให้เจ๊นะคะ
อุ๊ยไม่เป็นไรค่ะ แค่นี้เองเล็กน้อย
ขอบคุณ
อุ๊ยไม่ไม่ต้องไหว้ค่ะ ไม่ต้องไหว้